<laughs> เอ้ย
จับนะห้ามจับยื่นให้ได้อยู่
เกินไหมอ่ะ
น้องไม่เอา
อ้าวลิงเมินค่ะ
ไม่ต้องแกะหรือเปล่า
ไม่ต้องแกะไม่ได้โยนให้เขาโลด
เออ
เขาจะปอกกินเขาเองหรอก
ไม่เอา
ไม่เอา น้องอย่าเล่น
มันมากินน่ะ
ไม่กินก็นู่นไปหน้าไปสนีย์ลูก
นี่นี่
นั่นแหละไปข้างบนก็ได้เดินไปเลย
เออ
ไม่กิน
บ่บอกน้ำแล้ว
เธออย่าไปเก็บเดี๋ยวมันกัดเด้
บ่บอกน้ำแหละมึงก็เก็บมากหายมันยังมาสนใจปีโป้เลยเลย โอ
<laughs>
้
ที่นี่เมืองลิง อ้าวแย่งลูกเจ้าของหามไง
มามีดูดิ น่าน้อยใจนะคนถือปีโป้อะ
มันชอบถั่ว ชอบกินถั่ว
ไอ้ห่า น้องมีโป้ไหม น้อง
หนูเอาไหมลูกอนละบาทบาทเดียวลูกบาทเดียว
มีโป้ไหม ให้ฟรีก็ได้
เอาเหมือนเลยเห็นตัว
ชอบถั่ว บาทเดียวลูกบาทเดียว
โป้ไหม
บาทเดียวลูกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูก
ให้ฟรีก็ได้ เอาไปเถอะ เอาเถอะ
เอาไหมเอา
<laughs> หนึ่งแถมหนึ่งครับป่ะ
ขอถั่วได้ไหมอ่ะ
เอาถั่วเอามาเอาถั่วเอา
<laughs>
อะไร
หนึ่งแถมหนึ่ง
นี่กินเยอะแล้วคุณให้ตัวอื่นมั่ง เนี่ยดูเต็มคอแล้ว แล้วมันรู้ด้วยนะ
เออไม่ใช่ถั่วไม่เอาเว้ย
ปีโป้ก็อร่อย มือมันนิ่มมากเลยนะแม่
ใช่ใช่น้องพี่ระวังนะพี่ให้แล้วพี่อย่าชักมือกลับนะลูก ถ้าให้แล้วให้ให้เลยอย่าชักมือกลับนะ
ด้านนี้บ้าง บอบอไม่ตัดที่ก่อน
ปีโป้ไหม ปีโป้ก็ได้นะ น้อง
โอ้หนูหนูต้องเปลี่ยนธุรกิจแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยลิงน้อยเอาปีโป้แล้ว
เอ้า
น้องน้องต้องเปลี่ยนธุรกิจแล้วลูก
เป็นคนขายปีโป้ไม่รู้
น้องต้องไปขายถั่วแล้วน้องขายปีโป้ไม่รุ่งแล้ว
ถั่วไหม
เอาแล้ว ลองถั่วสิลองเปลี่ยนไปถั่วสิ
น้องขายปีโป้ไม่รุ่งแล้วลูก
เฮ้ยคุณกลับไปเขายังเห็นรูปปลาตัวเองอยู่แต่ว่ามันแฟบแล้ว
ไม่เอาไม่สนใจเลย
อายุแล้วมันรู้
ไม่เอาอ่ะอยากได้ถั่วไม่กินเว้ยเพราะแสบ
แล้วมันรู้ด้วยนะว่าอันไหนเป็นถั่ว
น้องถั่วไหมลูก
รู้ด้วยว่าอันไหนเป็นถั่ว
ถ้าเจอลิงลพบุรีมันแย่งหมดเลยนะชั่วโมงเย็นแบบขุนในเนี้ย
จะเอาถั่วอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
จับจับจับปีโป้ไหมขายไม่ออกแล้ว
คุณลุงต้องขายถั่วแล้วแหละ
<laughs> ลุงบอกถั่วหมดมันแพงลูกซื้อมาไม่ค่อยได้กำไรหรอกถั่วมันแพง
แพง
ปีโป้ไหม ปีโป้ก็ได้นะ
มานี่มานี่มานี่ไปอย่าไปแย่งเขา
เออ เฮีย
เดี๋ยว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 
แม่ โอ้
นี่เอาเองแม่มึงเลย อืมตกยากตกซ่าเลยติ อืม
โอ
เอ้ยส้มน้ำหนามึงบ่บานนี่
อะไรน้องแย่งเหรอ
อืม เออมันมันไม่เอามันดึงมือลงมาแล้วมันก็หยิบถุงถั่วไป สมน้ำหนามึงบ่
เอ้า
<laughs> น้องปีโป้คนก็กินได้ลูก
อืม
ไม่กินก็ไม่ต้องให้ละ
มันกินอยู่เห็นไหมมันนั่งแกะอยู่เนี่ย
อันนี้เขามารออะไรครับ อันนี้มารออะไรครับ
เขามาเอาถั่ว
ไม่กินครับจะเอาถั่ว
มันถั่วมันหมดแล้วหนู
เราต้องโยนเข้าป่าไหมเนี่ยเผื่อมันมีแอน
ไม่ค่ะ
แต่น้องเขาแกะอยู่เนี่ย
เออเออไอ้นั่นจกออกเลย
แม่ก็ไปทางคุณว่าคุณอ่ะคุณแรงเนี่ย ไปด้านนู้นก็เยอะไปด้านนู้นก็ได้คุณ
ไปลองป่าโน้นลูกเผื่อน้องกินเพราะว่าส่วนมากคนให้ที่นี่ไง <laughs> แต่ก่อนนี่ลิงต้องง้อคนตอนนี้คนต้องง้อลิงนะ
แม่คุยกับโป้ไม่กินโป้แหละ กินบ่อยเบื่อแล้ว อะไรคือลิงไก่จกวะ
ปล่อยมาหอดเราเด้อเมืองลิง
อะไรคือ
ไปย้ายที่ใหม่แล้วน้อยใจลิงค่ะ โอ้ยหนาแลเบิดแล้วล่ะ หมวกอยู่ในรถกับใส่ไม่สันก็ได้ แสบหน้า ขอบคุณครับโอ้อันนี้น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักกินง่ายเลี้ยงง่ายนี่เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยได้ละ
ข้างล่างเอาไว้ให้แม่น่ะ
แม่ด้านหลังแม่
ค่ะ เออนี่ อ้าวมันยังยีกข้างนั่นน่ะ <laughs>
พี่ระวังด้านหลัง ตัวไหมน้องติดตัวไหม ตัวปะ เอา เอาเอา
โอ้
เอา
นี่ยัง เอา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 
ภาพบาดตาบาดใจ
นางมันทอง
ภาพบาดตาบาดใจ
รักสามเศร้า รักสามเศร้า
ที่มันนั่งมอง
เราจะแกะให้อยู่ไปนึง เฮ้ยแกะไม่ได้
จะไม่ได้ลูก <laughs> รออยู่รออยู่
เดี๋ยวมันอุ้มนะพี่
อ๋ออยู่นี่เอาได้นะ
โอ้ยกูมาศูนย์แต่นอแล้วไป
แม่แม่แม่
จ้ะ
ระวัง กินเยี่ยว
โอ้นางหิวน้ำ
ไม่มีน้ำ
เออ นางกลัวจ่าฝูงอะหนูโยนโยนไปไกล
โอ้เขาไม่ได้แก่ทางนั้นเพราะไง
เฮ้ยน้องฉลาดนะ
โอ้
โอ้ my god
มันกัดกลให้แตกแล้วมันจะเปิดฝา
เออ
ก็ก็คนก็มาจากลิงนี่แหละลูก
เอาเฮีย
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไหมไม่เอาอ่ะเฮ้ย
โยเขารู้แล้วว่าปิโป้อร่อย
เออเห็นไหม
หนู
ขายหมด
บางทีเราก็ต้องหาทำเลนะลูกทำธุรกิจอะ
แม่แม่ข้างล้างแม่ข้างล้าง
เอานี่
บางทีเราทำธุรกิจเราก็หาทำเลนะ
แม่มาใส่เนี่ย
ไอ้หนู ปีโป้ไหมลูก ไอ้หนูแจกฟรีนะเนี่ย
เฮ้ยมีการรับตาสร้างเซเลยวะ
วิ่งแถวนี้ย่านพ้นอ่ะ โยนได้ไหมคะ
วันนี้แดดดีลงมันลงมา เที่ยวเล่น
อ้าว เอ้ยปกติเราถือขนมมาน้องต้องวิ่งเข้ามาใช่ไหมแต่พวกเรา
ใช่เนี่ย คนเยอะคนให้เยอะ
พวกเราพวกเราพวกเราเดินมาพร้อมขนม
อะไร <laughs>
พวกเราเดินมาพร้อมขนมแต่น้องเดินหนี
อ่ะลูกก็อยากเล่น
มันแบ่งให้เรานี่ ไม่แสงนี้นะ สนุกปะ เขาชอบเวลาเข้ากรงหลังที่มาเล่นตรงนี้ แล้วก็ไปเปล่าพวก เข้ากรงหลัง ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
พวกเปล่าแล้ว
ทั้งห่วงกินแล้วนี่
อิ่มแล้วอะลูกมันอิ่มแล้ว
ต้องมา
อืม ไปฝั่งโน้นกันไหม ตรงไปรษณีย์ไหมลูก
อืม อย่าเด้อเธอ
เขาเขาโอเค
ป้าแม่ไปทางคุณป้า